หมูทอดเจียงไฮ้สูตรต้นตำรับหมูทอดกรอบ สูตรหมูเจียงไฮ้รสชาติกลมกล่อมกำลังดี ไม่อมน้ำมัน ราคา หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า บาท โปรโมชั่นพิเศษตอนนี้ ซื้อหมูทอดเจียงไฮ้หกสิบ กรัม เซ็ตสามถุง ซื้อ สาม ชุด เก้า ถุง ในราคาเพียง ห้าร้อยสามสิบเก้า บาท แถมส่งฟรีไปเลย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ worldwhyway ครับท่านผู้ชมครับดูเหมือนว่าสถานการณ์ในประเทศสหรัฐอเมริกาณขณะนี้นั้นเนี่ยประธานาธิบดีโจไบเดนต้องเรียกว่าอยู่ในสภาวะที่เรียกว่ากลืนไม่เข้าคายก็ไม่ออกครับเพราะว่าด้านหนึ่งนั้นเจ้ากี้เจ้าการทำตัวเข้าไปยุ่งวุ่นวายกับเรื่องระหว่างยูเครนกับรัสเซียจริงๆแล้วก็ต้องบอกแหละครับว่าถ้ามองจากสถานการณ์ความเป็นจริงแล้วนั้นเนี่ยประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินไม่ได้มองไม่ได้ให้ราคากับนายเซเลนสกี้ว่าเป็นศัตรูคู่ปรับของตนแต่อย่างใดครับลึกลงไปกว่านั้นเป้าหมายของการประกาศทำสงครามกับยูเครนนั้นปูตินน่าจะต้องการพุ่งเป้าไปที่ผู้ที่อยู่เบื้องหลังยูเครนหรือนายเซเลนสกี้ซึ่งเป็นใครไปไม่ได้ครับนอกจากประเทศสหรัฐอเมริกาและก็ประธานาธิบดีโจไบเดนก็เป็นไปตามที่ปูตินได้คิดเอาไว้ครับอเมริกาเองแม้ไม่ได้ออกมาลงไม้ลงมือร่วมส่งทหารเข้ามาทำสงครามครั้งนี้อย่างเป็นทางการแต่ก็สนับสนุนให้กองทัพยูเครนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเงินทองอาวุธยุทโธปกรณ์หรือกระทั่งมีเรื่องของนายทหารที่มาแบบไม่เป็นทางการหรือกระทั่งทหารรับจ้างร่วมกับฝ่ายนาโต้ที่ให้การช่วยเหลือยูเครนอยู่ก็คงจะไม่ต้องเรียกว่าช่วยแบบลับๆแล้วล่ะครับเพราะมันไม่ลับแล้วขณะเดียวกันครับท่านผู้ชมมาจุ้นวุ่นวายเรื่องของสถานการณ์โลกเนี่ยก็ใช่ว่าสถานการณ์ในประเทศจะดีนะครับยิ่งคว่ำบาตรรัสเซียปรากฏว่าคนที่ได้รับหางเลขคนที่ได้รับผลกระทบกลับกลายเป็นคนอเมริกันเองด้วยจริงๆก็ได้รับผลกระทบกันทั้งโลกแหละครับเรื่องเงินเฟ้อเรื่องราคาน้ำมันแต่ก็อเมริกาอเมริกันชนก็หลีกเลี่ยงไม่พ้นผลกระทบที่ว่านั้นด้วยเช่นกันนั่นไม่นับครับว่าในอเมริกาเองศึกในบ้านก็ยังคาราคาซังอยู่โดยเฉพาะเรื่องระหว่างโจไบเดนกับโดนัลด์ทรัมป์ถึงตรงนี้เองครับท่านผู้ชมต้องบอกว่าเมื่อสองวันที่ผ่านมาครับวันที่สิบเจ็ดนะครับ มีการรายงานข่าว จาก ซี เอ็น เอ็น ครับ ซึ่งก็ต้องถือว่าเป็นสื่อที่เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงให้กับโลกตะวันตก แต่ ซี เอ็น เอ็น นะครับ ครั้งนี้รายงานข่าวสำรวจผลโพลคะแนนความนิยมระหว่างโจไบเดน กับโดนัลด์ทรัมป์ล่าสุดครับ ปรากฏว่า โจไบเดนณขณะนี้นะครับ ได้กลายเป็นประธานาธิบดีที่ถ้าจะใช้คำแบบที่นักข่าว ซี เอ็น เอ็น ใช้นะครับ ก็ต้องบอกว่า that bad really really bad คือห่วย คือแย่ และไม่ใช่แย่ธรรมดานะครับ ไม่ใช่ห่วยธรรมดา โคตรจะห่วย โคตรจะแย่ ที่สุด ไม่ดีครับ ตัวเลขที่ออกมา คะแนนความนิยมของไบเดน ยิ่งบริหาร ยิ่งดิ่งเหว เทียบกันดูนะครับ สมัยประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นั้นเนี่ย คะแนนนิยมของทรัมป์ซึ่งก็ถือว่าแย่นะครับ ห่วยนะครับ ยังอยู่ที่ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับท่านผู้ชม แต่ล่าสุดนั้นนะครับ ที่ ซี เอ็น เอ็น รายงานเนี่ย ไบเดนนะครับ เฉือนชนะทรัมป์ไปได้หนึ่งแต้มครับ ลงไปอยู่ที่ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเป็นประธานาธิบดีที่คะแนนความนิยมย่ำแย่มากที่สุดนะครับ เท่าที่เคยมีมา และเมื่อดูย้อนไปนะครับ กลางเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานั้นเนี่ย ก็เป็น ซี เอ็น เอ็น อีกนะครับ ท่านผู้ชมที่ได้เคยรายงานเอาไว้นะครับ คะแนนความนิยมของไบเดนในเดือนพฤษภาคมนะครับ หรือประมาณ สี่ห้า เดือนที่แล้วนั้นเนี่ย อยู่ที่ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตอนนี้หายไปอีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้ว ต้องถือว่าย่ำแย่ครับ น่าเป็นห่วง ย้อนกลับไปก็ได้ครับท่านผู้ชม เมื่อเทียบกับการสำรวจนะครับ คะแนนความนิยมของรอยเตอร์ ซึ่งใน โอกาสที่โจไบเดนนั้นเนี่ยดำรงตำแหน่งครบร้อยวันนะครับ ปรากฏว่าในช่วงเวลาที่ไบเดนเข้ารับตำแหน่งใหม่ๆนั้นเนี่ยมีประชาชน มีคนอเมริกันให้ความไว้เนื้อเชื่อใจครับ พอใจกับการทำงานของไบเดน ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ approve พอใจกับการทำงานของ ไบเดนในรอบ สาม เดือนที่ผ่านมา ส่วนกลุ่มที่ไม่ชอบก็มี สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็น่าจะเป็นกลุ่มของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นั่นแหละครับท่านผู้ชม นั่นแหละครับ คือ สถานการณ์ไล่เรียงกลับมาใหม่นะครับ รอบ หนึ่งร้อย วันที่เข้ารับตำแหน่งประธานาธิบดี สหรัฐอเมริกา ไบเดน ได้รับคะแนนความนิยม ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วเมื่อ ห้า เดือนที่ผ่านมาคะแนนความนิยมของไบเดน อยู่ที่ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ครับ ล่าสุดตกลงมาอยู่ที่ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ย่ำแย่ต่ำกว่าโดนัลด์ทรัมป์ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ โดนัลด์ทรัมป์เนี่ยได้ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ครับมีคำพูดการวิเคราะห์ของนักข่าวนะครับว่าก็ต้องถือว่าเข้ารอบเข้าช่วงเวลาครบรอบครึ่งทางของการบริหารประเทศของโจไบเดนแล้วนะครับจะทำยังไงจะว่ายังไงต่อประเด็นที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์มากก็คือว่าไบเดน ให้น้ำหนักให้ความสำคัญกับท่าทีท่าทางของสหรัฐอเมริกาในกรณีปัญหาระหว่างรัสเซียกับยูเครนเป็นเจ้ากี้เจ้าการจัดการนู่นนี่นั่นกลายมาเป็นคนที่แสดงบทบาทแสดงอิทธิพลในการต่อต้าน การ ปฏิบัติการทางทหารหรือการทำสงครามของรัสเซียในยูเครนแต่สิ่งที่ไบเดนไม่ได้สนใจหรืออาจให้ความสนใจน้อยจนอาจจะทำให้คนอเมริกันชนนั้นไม่ได้รู้สึก ยินดีไปด้วยนั่นก็คือเรื่องของปัญหาปกติในชีวิตประจำวันเรื่องของค่าครองชีพเรื่องของ ปากท้องของชาวบ้านจริงๆอเมริกาก็ต้องบอกว่าโดนเรื่องภาวะเศรษฐกิจวิกฤตต่อเนื่องมาจากวิกฤตโควิดนั้นก็ย่ำแย่แล้วนะครับ มาเจอเรื่องภาวะเงินเฟ้อที่สูงขึ้นมากที่สุดเป็นประวัติการณ์ในรอบ สี่สิบ ปี แล้วก็อย่างที่ผมบอกครับว่ามีความพยายามหรือมีการวิเคราะห์มีการออกมาพูดถึงว่ารัฐบาลของประธานาธิบดีโจไบเดนเองนั้นได้แสดงตัวเลขที่ไม่ได้สะท้อนถึงภาวะเศรษฐกิจจริงๆโดยเฉพาะในคลิปเมื่อวานครับที่มีผู้คนออกมาเตือนว่าฟองสบู่ของอเมริกาใกล้จะแตกให้ระวังเพราะตัวเลขที่ออกมาแสดงนั้นเป็นตัวเลขที่ไม่ได้สะท้อนภาวะเงินเฟ้อที่ควรจะเป็นจริงๆนั่นแหละครับท่านผู้ชมนอกเหนือจากเรื่องปัญหาปากท้องที่ไบเดนต้องเผชิญแล้วนะครับแล้วก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าให้น้ำหนักเรื่องนี้น้อยกว่าเรื่องสงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนก็หลีกไม่พ้นอีกเรื่องหนึ่งครับนั่นก็คือเรื่องปัญหาระหว่าง การเมืองภายในของอเมริกาเอง นั่นก็คือศึกภายใน ระหว่าง ผมไม่อยากจะใช้คำว่าริพับลิกันกับเดโมแครตนะครับแม้ว่าทรัมป์จะเป็นริพับลิกันก็ตามแต่งานนี้รู้สึกว่าจะเหมือนเป็นการชำระแค้นระหว่างโดนัลด์ทรัมป์ส่วนตัวดูจะไปในรูปรอยแบบนั้นมากกว่าคงจำกันได้นะครับโดนัลด์ทรัมป์ก่อนที่จะต้อง ออกจากตำแหน่งประธานาธิบดีไปนั้นเนี่ยไม่ยอมกล่าวหาว่าอีกฝ่ายหนึ่งนั้นเนี่ยโกงการเลือกตั้งสร้างม็อบสร้างกระแสปั่นกระแสโซเชียลทำให้เกิดเหตุการณ์ที่ช็อกประวัติศาสตร์อเมริกันมาแล้วนั่นก็คือการ ที่มวลชน ของทรัมป์ บุกเข้าไปยึดอาคารรัฐสภาและทำให้มีผู้ที่ถูก สลายนะครับ แล้วก็เสียชีวิตในการบุกในการม็อบครั้งนั้นเนี่ย สี่ห้า คน โดยใช้แคมเปญตอนนั้นก็คือ Stop the Steal ก็คือหยุดการขโมย แต่ปรากฏว่าทรัมป์ก็ไม่สำเร็จครับ โดนแอนตี้จากสังคม โดนแอนตี้จากประชาชน แล้วก็ต้องลงจากตำแหน่งไปอย่างบอบช้ำ แต่วันนี้ครับ ในวันที่ไบเดนบอบช้ำ แสนสาหัส ทรัมป์กลับมาแล้วครับ เอาย้อนไปดูนะครับท่านผู้ชม ทรัมป์ในวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ครับ แหม ได้ทีนะครับ อะไรนะ ขี้แพะไหลเหรอ
ขี่แพะไล่
ขี่แพะไล่นะครับ โอ้โหนะครับ เนี่ยนักการเมือง คนเป็นนักการเมืองเนี่ยเขาว่าทำอะไรก็ได้จริงๆ ทรัมป์นะครับ แหม ต้องการ ดิสเครดิตไบเดน ถึงกับออกปากชื่นชมปูติน ว่าวางหมากแบบอัจฉริยะ ในการรุกเข้ายูเครน แถมยังคุยโวอีกต่างหากครับว่าถ้าตัวเองเป็นผู้นำสหรัฐในขณะนี้นะครับ เรื่องแบบนี้เนี่ย ปูตินไม่มีทางทำได้แน่นอน หรือว่า ตัวเองจะทำให้ปูตินนั้นไม่สามารถที่จะทำปฏิบัติการอย่างที่เป็นอยู่ในขณะนี้ได้ครับ ก็มีรายงานนะครับนะฮะ ว่าทรัมป์ได้ชื่นชมปูตินครับว่า ฉลาดหลักแหลมนะครับ เคลื่อนไหวอย่างอัจฉริยะ ด้วยการให้สองแคว้นฝั่งตะวันออกของยูเครนประกาศอิสรภาพ แล้วจึงค่อยส่งกองกำลังรัสเซียเข้าไป นี่คืออัจฉริยะเลยนะ นี่ มีการถอดคำพูดออกมานะครับ ประธานาธิบดีรัสเซียเคลื่อนไหวอย่างชาญฉลาด ด้วยการส่งกองกำลังสันติภาพที่แข็งแกร่งที่สุด เท่าที่โดนัลด์ทรัมป์บอกว่าเท่าที่ผมเคยเห็นมานะครับ เข้าไปในพื้นที่นั้น การที่เขาใช้คำว่าอิสรภาพ และว่าเราจะออกไปแล้วนะ เรากำลังจะไปช่วยรักษาสันติภาพ บอกได้เลยว่านี่คือยอดฉลาด และทรัมป์ก็บอกอย่างนี้ครับว่าแหมคนคนนี้ฉลาด ผมรู้จักเขาดี รู้จักดีมากๆเลย เอ๊ะ อันนี้มันพูดคล้ายๆใครบางคนนะ ท่านผู้ชม คุณไหม <laughs> ว่าคล้ายๆใครชอบพูดแบบนี้นะฮะ อ่ะไม่เป็นไรครับนะฮะ ให้เขาว่ากันไป นะอ่ะโดนัลด์ทรัมป์บอกอีกนะครับว่า แต่ก็นะ เรื่องแบบนี้มันจะไม่เกิด ถ้าผมยังเป็นผู้นำอยู่ ไม่แม้แต่จะคิดเลย ไม่มีทางเกิดขึ้นได้เลยนะครับ นี่คือทรัมป์พูดแบบนี้ ขออนุญาตนะครับท่านผู้ชม ยิ่งพูดแบบนี้ยิ่งทำให้นึกถึงใครสักคนหนึ่งนะครับ ที่อยู่แดนไกลเนี่ยท่านผู้ชมลองนึกดูแล้วกันนะฮะเท่านั้นยังไม่พอครับท่านผู้ชม ทรัมป์ยังใช้โอกาสนะครับ สถานการณ์ที่ย่ำแย่ของไบเดนเนี่ยโจมตีไปที่ประเด็นปัญหาที่มีการขุดคุยเรื่องลูกชายของไบเดนอีกด้วยครับ โดยเมื่อประมาณวันที่ สิบ เมษายนที่ผ่านมานะครับ โดนัลด์ทรัมป์ได้เรียกร้องให้จีนสืบสวนโจไบเดน โอ้โห เฮ้ยทรัมป์เวลามึงไปเล่นกับจีนเนี่ย มึงเล่นเขาหนักนะ จู่ๆ พอต้องการจะล่อไบเดนเนี่ยไป เรียกร้องให้จีนทำนู่นทำนี่ทำนั่นเลยเหรอโอ้โหทำไปได้จริงๆนะครับเนี่ยอันนั้นแหละครับท่านผู้ชม ที่เขาบอกว่านักการเมืองนะครับทำอะไรก็ได้ ก็ดูอย่าง โดนัลด์ทรัมป์นี่แหละฮะ ทีนี้มีข้อมูลออกมาครับท่านผู้ชมถ้าท่านผู้ชมยังจำกันได้นะครับก็คือข้อมูลที่เรียกว่า Laptop from Hell ที่ออกมาแฉนะครับเรื่องพฤติกรรมของลูกชายโจไบเดนเรื่องนี้เป็นประเด็นนะครับเป็นข่าวคาราคาซัง กันมาแล้วก็มี เรื่องราวสลับซับซ้อนครับผมเคยพูดเรื่องนี้ กับคุณต้นวรเทพใน Talks Two Way ทางช่อง Top News ไปแล้วแต่ก็เอามาย้ำอีกทีครับว่า เรื่องนี้นะครับเป็นประเด็นขึ้นมาในสมัยโดนัลด์ทรัมป์และก็ทรัมป์นะครับได้เคยใช้ประเด็นนี้นั้นเนี่ยในการที่จะ โจมตีโจไบเดนซึ่งตอนนั้นถือว่าเป็น คู่แข่งผู้ชิงตำแหน่งประธานาธิบดีของเขาโดยตอนนั้นนะครับประมาณเดือนตุลาคมปี สองพันสิบเก้า นะครับทรัมป์ได้เรียกร้องให้จีนสอบสวนไบเดน กรณีที่ มี ข้อกล่าวหาว่าพัวพันกับการทุจริตของฮันเตอร์ไบเดนลูกชายครับ จีนเป็นประเทศที่สองนะครับที่ทรัมป์ขอให้ตรวจสอบโจไบเดนท่านผู้ชมทราบไหมครับว่าประเทศแรกคือประเทศอะไรก็คือ ประเทศยูเครนครับทรัมป์ได้โทรไปหาเซเลนสกี้ ผู้นำยูเครนนะครับให้สืบสวนการคอร์รัปชันของสองพ่อลูกไบเดน อะไรมันจะประจวบเหมาะกันขนาดนี้ครับเซเลนสกี้มันคงจะทำตามแหละครับ ปรากฏว่าตอนนั้นนะครับทรัมป์เองก็กำลังจะถูกสภาผู้แทนของสหรัฐพิจารณา impeachment เหมือนกันเพราะว่าการที่ทรัมป์โทรศัพท์ไปหาเซเลนสกี้เข้าข่ายกรณีดึงต่างชาติเข้ามาแทรกแซงการเลือกตั้งในสหรัฐอเมริกาครับ และก็ทรัมป์ก็ไม่เบานะครับตอนนั้นเนี่ยก็คือเอาเรื่องการให้เงินช่วยเหลือทางการทหารมาเป็นเครื่องต่อรองให้นายเซเลนสกี้ ไปตรวจสอบโจไบเดนซึ่งเป็นรองประธานาธิบดีในสมัยโอบามานะครับ กับลูกชายก็คือนายฮันเตอร์ไบเดน นั่นแหละครับประเทศที่ทรัมป์โทรไปหาเพื่อที่จะจัดการกับไบเดน นั่นก็คือ ยูเครน ตอนนี้ยูเครน เรียบร้อยแล้วครับประเทศต่อมา ที่ทรัมป์เรียกร้องให้จัดการกับไบเดนก็คือจีนอันนี้ไม่ดูเลยนะครับทรัมป์เองเนี่ยเวลาจะเล่นงานจีนเนี่ยก็เรียกว่าซัดเต็มข้อ ล่อเต็มแข้งเหมือนกันแต่อันไหนที่เป็นผลประโยชน์ของตัวเองกลับเรียกร้องให้เขาไปตรวจสอบคู่แข่งของตัวเองซะอย่างนั้นแหละ ทำอย่างกับว่าตัวเองไม่เคยทำอะไรหรือไม่เคยเป็นศัตรูกับเขามาก่อนใครเขาจะทำนะครับท่านผู้ชมนี่แหละครับทำให้เห็นนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องการเมืองนะครับภายในประเทศเรื่องของการออกมา เขย่าบัลลังก์ประธานาธิบดีของโจไบเดนโดยคู่ปรับเก่าอย่างโดนัลด์ทรัมป์นะครับซึ่ง ดูเหมือนว่าแสดงท่าทีนะครับว่าคราวหน้าจะเสนอตัวเข้ามาชิงตำแหน่งประธานาธิบดีอีกรอบงานนี้ไม่ละ ไม่วางครับไม่ทิ้งโอกาสให้ผ่านไปเปล่าๆใช้โอกาสที่สถานการณ์ที่ไบเดนย่ำแย่นะครับทั้งเรื่องของการคว่ำบาตรไม่สำเร็จ ทั้งเรื่องของเศรษฐกิจที่กำลังมีปัญหาคาราคาซังทั้งเรื่องของบรรดาประเทศซึ่งเคยเป็นพันธมิตรกับสหรัฐอเมริกา ต่างก็ค่อยๆนะครับแสดงท่าทีท่าทางที่เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมไม่ว่าจะเป็นอินเดียซาอุดิอาระเบียหรืออีกหลายประเทศครับ ซึ่งสะท้อนถึงอิทธิพลที่เสื่อมถอย ของสหรัฐอเมริกา ในเวทีการเมืองโลกอย่างแน่นอนตรงนี้ทรัมป์ไม่ เว้นครับไม่ละไม่วางที่จะ ออกมาเป็นประเด็นในการทิ่มแทงไบเดนซึ่งก็เป็นประเด็นนะครับที่ต้องถือว่าขณะนี้ก็อ่วมอรไทยแล้วครับสำหรับโจไบเดนศึกนอก ก็ ลำบากศึกในก็กระอักจะเอาตัวรอดไปได้สักกี่น้ำ คอยดูกันครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้มีสินค้าดีๆมาแนะนำอีกแล้วครับนี่ครับผมโอ้โหเป็นไงฮะหน้าตาน่ารับประทานเลยใช่ไหมครับนี่คือทองม้วนพริกเผาหมูหยองฮะขนาดหนึ่งร้อยสามสิบกรัมนะครับเป็นสินค้าโอท็อปห้าดาวเลยนะฮะจากจังหวัดชลบุรีนั่นเองครับคุณผู้ชมครับแป้งบางครับนุ่มละมุนลิ้นอย่างแน่นอนนะฮะและต้องบอกได้เลยว่าไส้หมูหยองนั้นจัดหนักจัดเต็มเต็มทะลุทองม้วนออกมากันเลยทีเดียวนะฮะบอกได้เลยว่าใช้วัตถุดิบคุณภาพนะครับมะพร้าวจากภาคใต้ครับคั้นกะทิสดวันต่อวันนะฮะแล้วก็สามารถเก็บได้นานแม้ไม่ใส่วัตถุกันเสียนะครับและก็ได้รับความไว้วางใจให้เป็นของขวัญของฝากจากจังหวัดชลบุรีนั่นเองฮะคุณผู้ชมฮะราคาหนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทครับโปรโมชั่นพิเศษตอนนี้ฮะซื้อสามกระปุกในราคาเพียงสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทย้ำนะฮะซื้อสามกระปุกในราคาเพียงสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทแถมส่งฟรีไปเลย